สวัสดีครับ ผมนายสรวิทย์ ห้าศรี
สวัสดีครับ ผมนายณัฐพัฒน์นาคสุด
วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการเล่น Counter Strike แบบออฟไลน์กับเพื่อนผ่านสายแลนครับผม โอเคขั้นตอนแรกนะครับผม เอาสายแลนครับใส่ทั้งสองเครื่องเลยครับ เสียบทั้งสองเครื่องเลยครับผม ที่จะเชื่อมต่อกัน ครับ ครับผม ขั้นตอนที่สองนะครับผม เข้าเกมเลยครับ เข้าเกมอ่ะ สองเครื่องนะครับ เข้าเกม เอาครับ อันนี้คือเครื่องแรกนะครับ เครื่องแรกผมจะเป็นเครื่องที่สร้างเซิร์ฟนะครับ ขั้นแรกกด New Game ครับ อันนี้คือเป็น map นะครับที่เลือกนะฮะ map ไหนก็ได้ครับ กด start เข้าเกมแล้วครับ อันนี้เข้า map แล้ว กดออก ถัดมาอีกเครื่องหนึ่งนะครับ อันนี้คือเครื่องที่ผมจะจอยเข้าเซิร์ฟนะครับ กด Find Server กดแลนครับ นี่เห็นแล้วครับ ขึ้นแล้ว เครื่องที่ เซิร์ฟที่สร้างเมื่อกี้นะฮะกด connect ครับ นี่คนละฝั่งเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะ เล่นได้หรือเปล่า อ้าว เริ่มแป๊บนึง มาดูเครื่องนี้ นี่ ไปดูเครื่อง นี่ผมเดินให้ดูนะฮะผมเดินให้ดู เล่นปกตินะฮะนี่ครับ ปกติครับ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับ การสาธิตการเล่น Counter Strike แบบออฟไลน์กับเพื่อนผ่านสายแลนครับ
และนี่เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ อาจารย์ผู้สอนนายกิติพงษ์ชัยถิ่น
ครับผม ถ้าชอบก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงนี้ครับ